นี่ไงไม่ให้กลับไม่ให้กลับ ไม่รอดเหรอเออไม่ให้รอด คือ เออลงย้อนได้แล้ว อะไรเนี่ย นี่ไง โอเค นี่ไงตายแพนด้าตัวเดียว ตีไม่ถึงมาอะไรวะเนี่ย ไล่เลยแล้วกัน สวัสดีพี่ลุงคนนี้ทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Eland'orr skin เขียวกันนะครับผม วันนี้เราห่างหายกันไปนานมากไม่ใช่ห่างหายกันไป1วันไม่ใช่นานมากประมาณ1วันนะครับเพราะว่าเจ็บคอ เลยไม่ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับตอนนี้ก็คอก็เริ่มดีขึ้นแล้วแต่อาจจะมีไอนิดนึง นะก็มาทำคลิปท่านผู้ชมดูกันแล้วกันนั่นเองนะครับวันนี้ก็มาไต่ Eland'orr แบบ ชิวๆให้ท่านผู้ชมดูวันนี้เราจะออกเป็นสายโซลิเวอร์
ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ID RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้น
แล้วก็ damage ล้วนเลยไม่ออกของกันละปกติผมจะออกของกันมาชิ้นหนึ่งใช่ไหม แต่นี้ไม่ออกมาแล้วครับเราจะเล่นสาย damage ดูซิว่า จะโหดแค่ไหนยังติด โซลิเวอร์อยู่นะตอนนี้
Everything is worth cherishing.
มาแล้วก็มาแท็กกลางเหมือนเดิมแล้วก็ขอฝากคนดูที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยโอ้เสียงเริ่มเปลี่ยน <coughs> เสียงเริ่มเปลี่ยนไง <laughs> ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะมีคน เข้ามาดู
Time will ease the pain,
ที่ยังไม่ได้ติดตาม 91% นะฮะแต่ว่า
but will not heal the wound.
คนที่ติดตามอยู่ดู 8% ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลย ไป ลุยกันต่อ <coughs> อาจจะพูดไม่เยอะนะครับสำหรับคลิปนี้ ลูกแอบหนีดักก่อนครับ
The forest has everything you will ever need.
ไม่มา <coughs> ตอนนี้คอยังไม่หายดีเลย โอเคอย่างนี้ก็น่าจะได้คลองครับผม
So will harvest joy.
ผมว่า skin Eland'orr มัน <coughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยกระแทก กระแทกเหรอกระแทก ผมว่า skin Eland'orr มันไม่มี skin ไหนเท่เท่ากับ skin ชุดสูทสีดำนะฮะ คือเสียงตีมันดูแรงอะแต่ว่า skin ใหม่ Eland'orr ทั้งสอง skin นะทั้ง skin นี้แล้วก็ไอ้ skin เหลืองอะ มันเสียงตีมันไม่ค่อยแรงนะ <laughs> มันตึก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 มันเบามาก อยากจะมีแบบ skin Eland'orr ที่แบบเสียงตีแรงๆหน่อย อะไรอย่างเงี้ย
Is worth cherishing.
<coughs> มา รุยกันต่อ ตายไหมแพนด้าสวย ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตั้งแต่ เป็นไข้ก็เลยไม่ได้เป็นไข้เจ็บคอก็เลยไม่ได้เล่นเกมเลยนะฮะไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้จะทันเม็ดม่วงหรือเปล่า ต้องมารอดูกันถ้าไม่ทันไม่เป็นไรอาทิตย์หน้า
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
ก็ได้ครับไม่รีบยังไงก็ติดอยู่แล้วถ้าเราเล่นบ่อยๆ แต่จะช้าจะเร็ว ก็แล้วแต่นะครับผม <coughs> โอเค
โจมตี รุก โจมตี
โดนไหมรู้ อุ้ยตายแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยยกทีเดียวตายเลยคิกซี่อย่างนี้ได้ตรงกลางนะได้ไหม ได้เถอะ ได้เถอะนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แตกบอดีโอเคไปละ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะอืบอืบโอ้ ได้ต่อเล็กน้อยก็พอละ รู้ใจอันติไปแล้วรอบหน้าน่าจะโดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Skill Ultimate ยังไม่พร้อม
ชิ้นต่อไปเดี๋ยวผมจะออกเป็นทารอนนะฮะ
The forest has
วีด้านบน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กาลิกศาสตร์เกิน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยฆ่าได้นะเนี่ยเพื่อน ปีดึงโอเค ใครเข้าไปข้างใน ฮึบ ฮึบ โอเค ไม่นะแพนด้ามา วิ่งเร็ว ไม่น่ารอดอุ้ยรอดอยู่ ไปแล้ว มิการีโอ้โห ไปแล้วโอ้โหเหลือปิ่มเดียว เหลืออยู่คนละนิดคนละหน่อย โอเค ดูเลือดดิดูเลือด <laughs>
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาตายไหม เรือรอดว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เจงก่อน มันก็สวนนี่ครับสวน กระแสเรียบร้อยจบเอ้ยอยากได้เลือดอะไม่ได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยังไงยังไง
Everything is worth cherishing.
ไม่มาอย่างนี้ ตีไปครับตีไป โอเค
Your team has destroyed a tower.
I will follow you.
ได้ทารอนต่อไปก็ออกคีนะ
The queen slumbers because of I will send darkness back to where it came from.
ยอนอยู่คนเดียว น่าจะต้องไดยอน ตี โอ้เอ้ย เออ
I can hear the victory song.
ซีเนียล ยองแมงใน ยังไงอ่ะ จืบจืบอึบโอ้โห ไม่รอด
The forest is my friend.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคเริ่มเกมนะฮะ ตอนนี้เราก็ฆ่าไปแล้ว6คิว นะฮะ
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
ไอเยอะ ไอเยอะจริงๆ เอามังกรลี
Darkness back to where it came from.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตีไป
I will follow you.
ผมเกลียดวงกาลีมากเลยอ่ะ <laughs> มันดักผมเอ้ย เอ้ย เออ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
แพนด้าอย่าดันกลาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ให้หรอก เฮ้ยเฮ้ย ตายเนี่ย จะรอดเหรอ นี่ไง จะรอดเหรอ
ระวังศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
รวมตัว
ไม่ฟิกเกอร์โอเคแล้วไป
รวมตัว
เก็บ object ต่อครับเก็บ object ต่อ
I will send darkness back to where it came from. Yes.
วิยอน ลูทีเกือบครึ่งหลอด กาลี พี่เพื่อนจะพึ่งไฟได้ไหม <coughs> โอ้จะตายเอา โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันไล่ผมอ่ะ
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
skill ultimate พร้อมแล้ว
นี่โดน
skill ultimate พร้อมแล้ว
โอ้ยถ้าไม่ติดไม่มียอนนะบอกเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แพนด้านี่ไงเออ อันนั้นก็ได้แดงมา <coughs> อุ๊ยตายน่ะยกมาเรียบร้อย
Enemy has been defeated.
ทำดีเอาทำดี
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
An ally has been defeated. Nice assist. An enemy has been defeated.
ตรงกลางได้อยู่
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอาโอมาตายเนี่ยไม่ได้ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยกระตุกไม่เป็นไรได้ค่าอยู่
Yes.
ว่าเรายิงแรงมากเลยอ่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
The forest has everything you will ever need.
ไอ้กาลีมันอะไรนักหนา โอ้ไม่ได้ไม่ได้ จะว้ากลับไปแล้วก็ไปล้วงย้อนมากแต่ว่าผมตายเนี่ย ไม่มาทำอะไรตรงนี้ นี่ไงไม่ให้กลับไม่ให้กลับ ไม่รอดเหรอเออไม่ให้รอด <coughs> พี่ซิงเนี่ยลึกไป โอ้เจ็บเจ็บเจ็บผมเนี่ยเจ็บ อะไรคิซี่โอ้คิซี่ไม่ได้
Defeated. An ally has been defeated.
อย่างเงี้ยคลองเลย แพนด้าวะ ตีไม่ถึงอ่ะ <coughs>
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เอาแพนด้า คือ แรงมาก
I can hear the victory song.
ตัวมา เฮ้ยอันนี้เยอะอันนี้เยอะ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ <coughs> เรื่องมันยังไงมันยังไง เมื่อกี้ผมยิงลงไป 2-3 นัดด้วยนะมันเข้าป่า
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
รีแอคไม่ทันครับเจอแบบวาร์ปแล้วก็ผลักไง ได้ก่อเกิดละ โอเค ตีไป ลงย้อนได้แล้วเพื่อน สวยครับ
An enemy has been defeated.
ยอมเสียก่อเกิดเพื่อลงยอนคุ้มอยู่ฮะคุ้มอยู่
skill ultimate
ดูเลือดแป๊บ มันสายโซลิเวอร์มันล้วงแครี่ดีไง
A tower.
ถ้าตีคีคือแรงเหมือนเมื่อกี้เลยนะ ตียอนแป๊บเดียวแตก
Enemy has been defeated.
ไม่ยอนตังหมื่นเลยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้
Your team has destroyed a
ยอนคือตังแบบเกือบได้ก่อเกิดแล้ว
destroyed a tower.
ไอเทมขนาดนั้นคือแบบแรงนะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว skill ultimate จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
A tower.
อะไรเนี่ย นี่ไง จะไปรอดอุ๊
Legendary.
โอเค นี่ไงตายเป็นหน้าตัวเดียว ตีไม่ถึงมาอะไรวะเนี่ย ไล่เลยแล้วกัน เรียบร้อยจบบ้านพอดี <coughs> ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ โอเคครับผม นี่คอมมานเดอร์1แล้วนะเรา2ดาว จัดไปครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดดิ่ง <coughs> แจ้งเตือนเอาไว้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ก็บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว